สวัสดีครับผมพบพอกับผมนะครับโอ๋ประชานะครับ เช่นเคยนะครับผมมื้อนี้ก็กับบ่รู้จะมาแนะนำอ่าไล่ใดนะครับ ตอนนี้กับผู้ใดมี ไล่แนะนำนะครับ ผมสามารถอ่าคอมเมนต์ให้ผมเรียนให้เบิ่งได้นะครับ ที่เป็นไล่ที่แบบว่าบ่ยากแห้งนะครับผม หรือว่าอยากถามเทคนิคต่างๆนะครับ ผมสะอ่าที่ผมสามารถบอกได้นะครับ แนะนำได้ผมก็สิอ่าแชร์ประสบการณ์นะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวลองเอาเพลงอ่า ทำบาปบ่ลงนะครับ มานำเสนออีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะไปเบิ้งวิธีการเรียนเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบเรียนให้เบิ้งนะครับ ในคีย์ของพิณนะครับ ก็คือคีย์ A minor นะครับผม อ่ามีลามีนะครับ อันนี้ผมผมตั้งเป็น A minor นะครับ แต่ว่าคีย์แผ่นน่ะเป็นต่ำลงอีกครับ ก็คือเป็น G minor นะครับผมอ่ะไปเบิ้งกันเลยครับ ซาๆนะครับ อ่าเดี๋ยวกล้องมาโฟกัส เอาไหมนะครับ อ่านะครับผมอ่าอีกรอบนึง ครับผมอาจจะบ่ได้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับอ่าพอเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับมือใหม่ที่อ่าอยากลองฝึกเบิ่งประมาณนี้นะครับผมอาจจะบ่ได้คือแบบเป๊ะแผ่นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ อ่าก็ได้โค้งเข้าโค้งคล้ายๆนะครับโอเคครับไปเบิ่งกันเลยครับท่อนที่หนึ่งนะครับ อ่าโดโดลาเลเลลาโดโดมีเลมีโดเลมีลามี อ่าเป็นลาลาที่หนึ่งก็คือลาลาสายหนึ่ง แล้วก็ลาสายสองลาลา ลาลาโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลา อ่าเอาไหมนะครับช้าๆนะครับสามสี่โดโดลาเลเลลาโดโดมีเลมีโดเรมีลามีลาลาโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลาลาลา อ่าที่นี่ไปนะครับผม ฟาฟามีลาลาฟาลาฟามีเลมีฟาลามีแล้วก็มาทีลาเลเลที เลทีลาซอนซอนลาทีซอนลาเอาไหมนะครับทีลาเลเลทีเลทีลาซอนลาทีซอนลาตามด้วย ซอนมีซอนมีซอนเลมีเลมีโดมีโดเลโดเลลาอ่าช้าๆอีกรอบนึงนะครับ สามสี่โดโดลาเลเลลาโดโดมีเลมีโดเลมีลาลาโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลาลาโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีฟามีลาลาฟาลาฟามีเลมีฟาลามีทีลาเลเลทีเลทีลาซอนลาทีซอนลา ซอนมีซอนมีซอนเลมีเลมีโดเลโดเลลา ครับผมประมาณนี้นะครับเนาะก็ลองอ่าหยุดคลิปแล้วก็ฝึกตามนะครับผมถ้าบ่เข้าใจท่อนใดก็อ่าคอยคอมเมนต์มาถามอีกทีหนึ่งกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นำด้วยครับผมอ่าผมก็มีช่องทางเพจนะครับ คือซื้อคือกันเลยครับโอ๋ประชานะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม